คุยอะไรลูกเขี่ยอะไรลูกฮะ แง่ ฮะ แง่ น่ารัก งับ เอาไงลูกเอาไงลูก จูดเอ้ยจูดเอ้ยจูดจูด งับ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  สุดท้ายก็มานั่ง เหมือนเดิม ไปแล้วไปดีกว่า โอ้วันนี้ก็วิ่งทั้งวันที่บริษัทวิ่งไปนู่นไปนี่พา เดินวิ่งทั้งวันครับวันนี้ แล้วก็นอนอยู่ห้องแอร์เย็นๆนอน กินไก่ด้วยกินไม่อ่านเม็ดด้วยใช่ไหมลูก อืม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  เฮ้เฮ้เฮ้ ได้พรไปไหน
จะมาขึ้นไปฝากทำความสะอาดครับ อ๋อครับผมยังไงเดี๋ยวไปลุยน้ำแล้วก็เนี่ย แล้วก็บอกครับ
นี่พอทำความสะอาดอยู่ลูกพ่อยังกลับไม่ได้อีก อยากออกไปเหรอลูกหืม แปะเชือกนั้นมาดิ ไปเดี๋ยวพาเขาออกไปรอบก่อน
โอ้หน้าหน้าจะไม่
รู้รู้รู้ลุกเลยนะ
เลยนะ
อ่ะแปะถือ ไป ใส่ท้ายจะพรไปก่อน
<laughs> จื๊บ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับ
ไหนลูก
ที่ประจำมีที่ประจำไหมเนี่ย
อ่า ไปไหนลูกไปไหน นะเห็นไหมเห็นไหมเขาใช้เท้า ใช้เท้าเขี่ยเขี่ยปัดปัดไปด้านหลังล่ะ แล้วล้อแข็งแรง ตอนนั้นมันแฉะลูกมานี่ตอนนั้นมันแฉะ
ว้า นี่นี่นี่โดดโดดโดดโอ้ยจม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 
แฉะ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  แฉะลูกแฉะ ไป
<laughs>
มีคนอยากถ่ายรูปด้วยค่ะ อันนี้ลูก
งาน
มามาถ่ายรูปกับพี่เขาหน่อย
เฮ้ย ไหวครับสบาย
หน้าตัวเองไม่เต็มเลย
นี่ <laughs>
มาเร็ว
โอ้ ไปนี่ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว นาย
โอ้ย
โอ้ยโดนอะไรอ่ะ
วิ่งไง เร็ว ผมไม่ให้เขาวิ่งไงเพราะว่าหนึ่ง
<laughs>
เขาอยากจะอึหรือเปล่า เขาวิ่งเร็วเนี่ย มันบังคับให้อึออกได้
นี่ไงจะดูนะน้องให้น้องอยากอือหรือเปล่าครับ นี่งานเชิญเลย โอ้ยยังไหวครับสบาย เยี่ยวครับพี่
ดีใช่ไหมอ่า
ฉี่แล้วฉี่แล้ว
ดีสบายไปสบายมา
นี่ เต็มแล้ว <laughs> สองสองปกติเลยครับสองสองอยู่บ้านครับอันนี้อยู่ในอีกหมู่บ้านหนึ่ง อันนี้อยู่ในหมู่บ้านกฤษณา กฤษณา ฉันจะลอง ไหวไหมสบายครับ <laughs> โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ นั่นมันหมาหรืออะไรน่ะ ตัวใหญ่จัง จะได้ดี
ไม่อึ นี่รอให้เขาวิ่งดูว่าเขาจะอึไหม ไปลูก
ไอ้อาทิตย์ ไม่มีคนอยู่
พวกนี้โดนซื้อหมดแล้วนะครับ
ครับ
เห็นป่ะ
ของเป็นของสนามบินเหมือนกันพี่
เนี่ย เขาซื้อหมดแล้วเนี่ยบ้านมันยังร้างเลย
เอ โอ ที ของสนามบินใช่ไหมครับพี่
ใช่
อันนี้อีกหมู่บ้านหนึ่งนะไม่ใช่หมู่บ้านเปลี่ยนนายนะครับ หมู่บ้านข้างๆอุ้ยโหดแท้
ออกมาไอ้ต้อย
<laughs>
เทให้กินน้ำให้
โอ้ น่ากลัวจัง ถ้าไม่มีต้นไม้คงปีนออกมาครับพี่
ฮะ
ถ้าไม่มีต้นไม้ปีนออกมาแน่นอนครับนะ
ต้นไม้อันตรายมันปีนต้นไม้ได้
อย่าหาวอย่าหาวไม่เดียวมาดิ
ตายกันระเบิดเนี่ย
เออ
เข้าบ้านแล้วลูกไม่อื่นว่า
มา
ไม่อื่นหมูไม่อื่นก็ปากห้อยแล้วลูก
<laughs> ลิ้นได้แล้ว พาเป็นนายเดินเล่นครับยามเย็นครับเดินออกกำลังกาย ถ้าแน่รู้เลยนะ หยอกกับนั่นกับ
อืมตกท่อลูก
อืม
ไม่แต่เวลาลูกไป
อันนี้
เอาให้หลาบเลยเดี๋ยวจะวิ่งพาวิ่งให้หลาบ
อืมหลับ เฮ้ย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 โอ้ย โอ้ห้าวจริงๆเลย โอ้ห้าวจัด
ตัวกระติกเดียวห้าว
โอ้โห วิ่งใส่เฉย
กลับบ้านเรา มาฝั่งนู้นลูกไป
เออระวังระวังอุ้ย
แล้ววันนี้ช่วงวิ่งเข้าบ้านเลย ไปลุก
อ้า วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว รอแป๊บนะครับผมกำลังตามอยู่ เดี๋ยวนาย ซ้ายขวาซ้ายซ้ายถอดเสื้อ
ไม่ไหวแล้วร้อน
ร้อน อืมวันนี้ดูคึกครื้นหน่อย
ตรงนี้ไม่ใช่เอาเลยลูก อ่าเห็นไหม เห็นขาเขาไหมเนี่ย ขาหลังเห็นไหม
นี่ครับ
เขาจะมีแบบนี้นี่นี่เคลียร์
อืม
เมื่อก่อนทำไม่ได้แต่นี่เห็นไหม
พร้อมไปเนี่ย
อ่าขาเขามีเขี่ยวไปข้างหลังนะเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนไม่ทำเลยนะ อันนี้แข็งแรงแข็งแรง อันนี้เขี่ยน้อยหมดนะก่อนโอ้โห แข็งแรงเลย ดีนี่กลับเข้าบ้าน
<laughs>
ก็จะโดนเท
ถือว่าล้างเยอะครับ
นี่
โอ้ยเครื่องนี้
เครื่องบิน
อืมยังใหม่ ป้า
แวะมาเดินออกไป ไหนลูก
อืมตูดเนี่ยสายดุกเด็กดุกเด็ก
ไป เข้าบ้านครับ ไม่ยอมไปไหนกันเนี่ย
<laughs>
นะ ขึ้นมา
ไปไปไป
อันไหนอีกเนี่ยเจอรังผึ้งรังแตน
<laughs> ถึงก็ป่าราบกันเลยทีเดียว
เนี่ยเห็นไหมอ่าอ่า
นี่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 
อ่าอ่า
แอะแอะแอะ
น่า อ่า
มึน
นี่นี่โหเดี๋ยวนี้
พร้อมเสมอ
เขี่ยหลังเท้าได้แล้วเมื่อก่อนไม่เขี่ยนะ
หน้าแสงลมลมแรง
ไปสุดท้ายกลับถึงไป ไม่เอาละไป
โอ้กิจิดาโอ้มีสระว่ายน้ำด้วย
พร้อมนะอยากจะวิ่งพร้อมเลยนะ
ไปกันเลยนะ
พร้อมนะ ไม่เอาแล้ววิ่ง
<laughs>
วิ่งอะไรเลยไปทานน้ำที่บ้านลูกไป ไปทานน้ำที่บ้านเลย
ใช่ เอ
ไม่เอาย่อง
ปลูกล้างหมด ไม่เหนื่อยครับสบายสบายถือนานๆเผาขนที่
นี่ลูก ลุก มานี่ ลุกวิ่งไหมไปบอกเขาว่า ไม่เอาละ
รถนะครับรถนะครับ ว่างมาก อันนี้ไม่ใช่หมู่บ้านนะครับ อันนี้ไม่ใช่หมู่บ้านของเปนายครับ อันนี้คือข้างๆหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนี่เราต้องเดินแบบชิวๆดอกเด็กดอกเด็กลมมาเสียงลมลมแรงลมแรงไปนู่น <laughs> สวัสดีครับผมครับ ต้องเดินตามไม่ทัน
น้องมันมีนกพิราบตายตัวนกพิราบอ่ะ
อ่า
สองขาเดี๋ยวมันจับแล้วเอาออกมันน้ำมันเน่า ครับ เพราะมีมีปลานิลอยู่ด้วยเนี่ย
ไว้
เนี่ยนอนตายอยู่นะรู้รู้ว่าเหนื่อยเข้าบ้านมา
ถือเข้า
น้ำอยู่ไหนน้ำน้ำลงมาแล้วน่ะ
น้ำ นี่ครับพี่ก็บอกเลย
นะ
อ๋อนี่ไงนี่
กินกินได้ไหน
อ่ะสองตัวเลยเงียบเงียบเงียบ
เออ กินกินอ่ะเอามานี่โอเคไม่ต้องห่วงเขาแล้วนะเขาแข็งแรงดีแข็งแรงมากด้วยแล้วก็ตอนนี้เขาก็เริ่มเข้ามาสู่ภาวะปกติละถ้าสุนัขด้านหลังที่มีปัญหานะครับไม่มีการเดี๋ยวนี้เห็นไหมเขาใช้ขาหลังเขี่ยเมื่อก่อนทำไม่ได้เมื่อก่อนไม่มีเลยแต่นี่ก็จับเขายืนอย่างสองขาเนี่ยด้านหลังเขาสั่งมีกล้ามเนื้อที่สามารถที่จะยืนเอาตัวเองยืนได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณนะขอบคุณโรงพยาบาลทองหล่อนะครับ <coughs> ที่สามารถรักษาน้องแล้วก็ <coughs> ให้น้องกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมแต่คนเริ่มไม่ปกติแล้วนะครับตัวนี้ <laughs> เพราะไม่ได้วอร์ม <laughs> ออกยิงเล่นกันเลย
อืมอืม
แต่น้องโอเคเดี๋ยวตอนนี้อีกห้าโมงครึ่งเดี๋ยวเจ๊พรก็จะลงมาเข้ารับประทานให้น้องรับประทานอาหารโอเคเดี๋ยวคืนนี้สักก่อนนอนเดี๋ยวสักสองทุ่มกว่าหรือไงเดี๋ยวอาจจะมาหาน้องใหม่อีกทีก็จะไลฟ์สดถ้าไม่นั้นก็เป็นเป็นพรุ่งนี้ที่น้องไปหาหมอเลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับอ่ะน้องหน่อยมานี่
ไหน
เอาหน้าให้แม่ๆเห็นหน่อยลูกเร็วอื
แหม
มผมสบายดีครับผมไม่เหนื่อยครับผมแข็งแรงดีโอเคนะครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากทุกกำลังใจนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
<laughs>